หวัดดี เอฟ ซี ของแมว ฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า วันนี้ก็จะป้าเปื่อนๆเฮามาพอ สูตรบนตัวเดียวนะเจ้า แม่นจริงบนตัวเดียว อี พี ที่สิบสองนะเจ้างวดของวันที่สิบหกเดือนหกนะเจ้าสองศูนย์สองสี่ เดี๋ยวเขาจะมาตัวสูตรนี้ต่อนะเจ้าว่าสูตรนี้จะเดิน ไปยาวประมาณไหนนะเจ้า ที่ผ่านมาแล้วสูตรนี้ก็เดินมาแล้วตึงหมดนะเจ้า เจ็ดงวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่แปดนะเจ้า มีหลายๆท่านบอกกับแมวว่าให้แมวใจ เครื่องคิดเลขนะเจ้าแต่ว่ามันบ่สะดวกกับแมวนะเจ้าเพราะว่าอย่างที่บอกแมวบ่มีขาตั้งกล้องเนาะแหมมือหนึ่งถือแหมมือหนึ่ง อ่า จี้ตัวเลขนะเจ้า ถ้าเขายังจะมาใจเครื่องคิดเลขแหมนะเจ้าเขาจะก็จะบ่มีมือมาเขียนแหมนะเจ้าก็เลย อ่าก้อยๆนับไปด้วยกันนะเจ้าใจเย็นๆเด้อก็ขอโทษขออภัยนะจุดนี้นะเจ้าตีหลายๆคนบอกว่าอู้งงงงะก็ใจเครื่องคิดเลขเตอร์มันจะสะดวกนะเจ้า แล้วก็แหมหลายๆท่านก็บอกว่าฟังภาษาเหนือบ่ฮู้นะเจ้า ก้อยๆฟังเฮียนภาษาเหนือไปด้วยกันนะเจ้าเพราะว่าแม้อู้ภาษาไทยบ่ได้นะเจ้าอู้ภาษาไทยเดี๋ยวก็จะมาปะเลิดนะเจ้า จะเผลิดกลับมาเป็นภาษาเหนืออยู่ดีนะเจ้าก็ขอโทษขออภัยเปื่อนๆณจุดนี้ตัวนะเจ้า ค่อยๆฟังนะเจ้าค่อยๆฟังภาษาเหนือไปด้วยกันเนาะ ก็ก่อนจะมารับชมคลิปนะเจ้าช่วยกดไลค์กดติดตามนะเจ้า ฮือแมวตัวเด้อกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนตัวนะเจ้าเวลาแมวลงคลิปเปื่อนๆเขาจะได้หันนะเจ้าถ้าชอบนะเจ้าถ้าชอบแมวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แมวตัวนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้นะเจ้าทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลต่ออันนะเจ้าไม่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้าเดี๋ยวเรามาตัวกันเลยนะเจ้าว่าเขาจะใช้หลักใดในการคำนวณนะเจ้า เขาจะใช้ เขาจะใช้หลักหมื่นนะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักพันหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะเจ้าสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สอง สี่ครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกแปดคงที่นะเจ้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสามแปดสามแปดบวกเจ็ด เป็นสามสิบห้าสามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด เป็นสี่สิบหกได้เลขหกต่อมาออก หกศูนย์สามเลขหกเข้ามา ต่อมาเราก็จะใจ๊หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่นะเจ้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นเศร้าหก เศร้าหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกเก้าเป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกเก้าเป็นหกสิบสอง หกสิบสองบวกสามเป็นหกสิบห้า หกสิบห้าบวกสองเป็นหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่บวกแปดก็เป็นแปดสิบสอง ต่อมาออกหกสองหก เลขสองเข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง แปดคงที่ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นสาวเอ็ด สาวเอ็ดบวกห้าเป็นสาวหก สาวหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกห้าเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกเจ็ดเป็นหกสิบสาม หกสิบสามบวกสี่เป็นหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดบวกสามเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกแปดคงที่ก็เป็นเจ็ดสิบแปดได้เลขแปด ต่อมาออกสี่แปดหนึ่ง เลขแปดของเขาก็เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นสามเอ็ด สามเอ็ดบวกแปดเป็นสามเก้า สามเก้าบวกแปดเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้าเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้าเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นหกสิบ หกสิบบวกแปดเป็นหกสิบแปด ต่อมาออกห้าเก้าแปดเลขแปดของเขาก็เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกแปดคงที่สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นเศร้าเอ็ด เศร้าเอ็ดบวกเจ็ดเป็นเศร้าแปดเศร้าแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้าสามสิบห้าบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกสองเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นห้าสิบสองห้าสิบสองบวกสี่เป็นห้าสิบห้าเอ่อห้าสิบสองบวกสี่เป็นห้าสิบหกห้าสิบหกบวกสองเป็นห้าสิบแปดห้าสิบแปดบวกแปดเป็นหกสิบหกเราได้เลขหกต่อมาเลขที่ออกหนึ่งหนึ่งหกเลขหกของเราก็เข้า ต่อมาเราก็จะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแปดคงที่แปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเศร้าสี่เศร้าสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบแปดสามสิบแปดบวกหกเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสี่บวกแปดเป็นห้าสิบสองห้าสิบสองบวกสามเป็นห้าสิบห้าห้าสิบห้าบวกหกเป็นหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดบวกแปดเป็นหกสิบเก้าเขาก็ได้เลขเก้าต่อมาออกหกเก้าศูนย์เลขเก้าของเขาก็เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใช้หลักพันหนึ่งครั้งเออหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกแปดคงที่ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเจ็ดเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกสี่เป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกหนึ่งเป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกเจ็ดเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกแปดเป็นหกสิบเก้า เขาก็ได้เลขเก้า ต่อมาออกห้าเก้าสาม เลขเก้าเข้ามา หมุนครั้งที่หนึ่ง หมุนครั้งที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าสี่ หมุนครั้งที่สองออกสามหกสี่ หมุนครั้งที่สามออกสี่สองหนึ่ง หมุนครั้งที่สี่ออกเจ็ดสามสี่ เขาก็มาบวกกันเลยนะจ๊ะว่าเขาจะได้เลขใด ใจหลักหมื่นก็คือเลขสามหนึ่งครั้ง บวกหลักพันก็คือเลขศูนย์บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง แปดคงที่สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกก็เป็นเสาสาม เสาสามบวกสี่เป็นเสาเจ็ด เสาเจ็ดบวกหนึ่งเป็นเสาแปด เสาแปดบวกเจ็ดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดก็เป็นสี่สิบสามเขาก็ได้เลขสามเขามารอลุ้นกันนะเจ้าว่างวดของวันที่สิบหกเดือนหกนะเจ้าจะมีเลขสามมาให้เฮาหันอยู่ที่สูตรบนตัวเดียวในสูตรนี้อยู่ก่อนนะเจ้าก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเจ้าถ้าท่านได้มีเลขใดก็มาประกบเลขสามก็ได้นะเจ้าถ้าชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะเจ้าก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องของแมวฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้าขอบคุณเจ้า